ผลที่ได้จากโครงการ ยังช่วยแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติด จนโครงการหลวงได้รับการยกย่องว่า เป็นโครงการปลูกพืชทดแทนฝิ่นโครงการแรกของโลกที่ประสบผลสำเร็จอย่างน่าพอใจ เดี๋ยวนี้ เราจึงเห็นชาวเขา ซึ่งเคยรู้จักแต่ทำการเกษตรแบบดั้งเดิม หันมาปลูกไม้ดอกเมืองหนาว ที่ต้องการการดูแลเอาใจใส่อย่างพิถีพิถัน มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพเช่นการใช้แสงไฟ หรือใช้โรงเรือนกันฝนและแมลง ตามอย่างแปลงวิจัยของโครงการหลวงที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ส่งเสริม ความรู้ในการเลือกปลูกพืชชนิดใดในช่วงเวลาไหนตลอดจนเทคนิควิธีการเพื่อให้ได้ผลผลิตดีตามความต้องการของตลาดนั้นเป็นงานหลักของเจ้าหน้าที่ส่งเสริม
ผลติดได้นะฮะติดได้ตลอด
อาจารย์ผู้ประสานงาน
แต่ว่าปัญหาคือ
และอาสาสมัครโครงการหลวง
ในหน้าฝนเนี่ย พอตามันแตกมาแล้วนะฮะมันจะรับฝน
ที่จะต้องวิจัย ทดลอง
ให้ยอดตั้ง
และออกไปแนะนำเกษตรกรบนดอยสูง รวมทั้งส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรแผนใหม่ โดยเฉพาะงานวิจัย ถือเป็นหัวใจสำคัญของโครงการหลวง ที่ใช้เวลาตลอดระยะ 20 ปีนับแต่เริ่มต้น ศึกษาวิจัยเพื่อให้มั่นใจว่าพืชที่ปลูกนั้นจะสามารถขยายพันธุ์และให้ผลได้ดีภายในประเทศ โครงการหลวงถือกำเนิดขึ้น เมื่อพุทธศักราช 2512 โดยพัฒนามาจากโครงการพัฒนาและสงเคราะห์ชาวเขาตามพระราชดำริ ที่เริ่มดำเนินการมาเมื่อหลายปีก่อนหน้านั้น จุดเริ่มต้นของโครงการหลวง เกิดจากการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมชาวเขาเผ่าต่างๆในท้องที่ทุรกันดาร และได้ทอดพระเนตรเห็นสภาพความเป็นอยู่ที่แร้นแค้น ผู้คนหาเลี้ยงชีพด้วยการปลูกฝิ่น ตัดไม้ทำลายป่าเพื่อทำไร่เลือดลอย เมื่อทรงเห็นว่าหมู มีความสำคัญในชีวิตของชาวเขา คือเป็นทั้งอาหาร เครื่องเซ่น สินสอดและเครื่องวัดฐานะ จึงได้พระราชทานหมูพันธุ์ผสมให้ชาวเขาเพื่อขยายพันธุ์ และพระราชทานพันธุ์พืชเพื่อปลูกเป็นอาหารของหมู ปรากฏว่า พืชที่พระราชทานให้ปลูกเจริญงอกงามได้ผลดีบนที่สูง และจากที่ทรงไต่ถามทุกสุขของชาวเขาก็ทรงทราบว่า ท้อป่า ที่พวกเขาเก็บไปขาย ได้ราคาพอๆกับการขายฝิ่น ดังนั้น จึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ให้คณาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งมีสถานีวิจัยใกล้พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ สำหรับจัดซื้อพื้นที่ เพื่อขยายการดำเนินงานวิจัยพืชเมืองหนาวที่ดอยปุยจังหวัดเชียงใหม่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมุ่งมั่นและเอาพระทัยใส่งานโครงการหลวงอย่างจริงจัง ทำให้เจ้าหน้าที่ตลอดจนคณาจารย์ด้านการเกษตรที่เข้ามาช่วยประสานงานและทำการวิจัย ต่างมีกำลังใจที่จะบากบั่นทดลองแสวงหาวิธีการต่างๆเพื่อพัฒนาโครงการหลวงสนองพระราชประสงค์ จนทำให้ประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศเขตร้อน สามารถปลูกพืชเมืองหนาวได้ด้วยวิชาการอันทันสมัย ปัจจุบันโครงการหลวงสามารถปลูกไม้ผลเมืองหนาวหลายชนิดที่ประเทศไทยเคยต้องสั่งนำเข้า มีผักชนิดต่างๆโดยเฉพาะผักเมืองหนาวให้เลือกกว่า50ชนิด และสามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ผักเมืองหนาวได้เอง ทั้งยังวิจัยหาพันธุ์ที่เหมาะสมต่อไป นำเทคโนโลยีของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชมาใช้ขยายพันธุ์ ซึ่งจะได้ต้นอ่อนคราวละมากๆโดยปราศจากเชื้อโรค วิจัยการขยายหัวพันธุ์มันฝรั่งที่ปลอดโรค เพื่อรองรับความต้องการของตลาดที่กำลังขยายตัวอย่างมาก ส่งเสริมให้มีการเพาะเห็ดหอมซึ่งเป็นพืชที่มีราคา และขึ้นได้ดีในที่ที่มีอากาศหนาวและชื้น ทดลองปลูกสตรอเบอรี่พันธุ์ใหม่ที่มีคุณภาพดียิ่งกว่าพันธุ์ที่ชาวเขาปลูกอยู่ในปัจจุบัน หลังจากที่โครงการหลวงประสบความสำเร็จอย่างมาก ในการส่งเสริมให้ชาวเขาปลูกสตรอเบอรี่จนเป็นที่นิยมแพร่หลาย และนำรายได้ดีมาสู่ชาวเขา